คลิปอะไรอ่ะไอ้เหี้ย
ไอ้สัตว์กลัวออกมาหลายงานแล้ว
เฮ้ยมึงบูลลี่เจไม่เหรอมึงจะบูลลี่เจมาแล้ว
มันมืดอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแอบถ่ายไว้แอบถ่ายไว้
เอา
เปิดแฟลชซี มืดใช่ไหม
กลับแล้วนะคะ
กูมี follow มี follow
กลับแล้วนะคะทุกคน
เฮ้ย ไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่แล้ว
กลับมาครับ
จำได้ไหมเวลาที่
เหี้ย
โอกาสหน้า
อีเหี้ย
ไปแบบนั้นอีบอย
ขับแฟนขับไปแล้ว
พี่มึงนะ
ไอ้วัดมา
ขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากพี่เดี๋ยวโอกาส
กูพี่มึงนะเนี่ย
เฮ้ยนะ
นี่มันฮาเลมเช็คนี่หว่า
ฮะใช่ครับไม่คิด
นี่
โอกาสหน้าคิดขับดีกว่า เอ้ยโอกาสหน้ากิ๊กขับนะ ไปไหนก็มาลูกฝาดไป
นี่กูเห็นว่ามึงอยู่ไกลนะ
กูขับกรุงเทพ